มันแก่กระเทินพี่น้องเอ้ย คันว่าคนคนกระเทินพี่น้อง งามก็บ่งามขี้ร้ายก็บ่ขี้ร้าย พอดีกระเทิน คือกันกับหมากผีผ่อน แก่ก็บ่แก่อ่อนก็บ่อ่อน พอดีกินยากพี่น้อง เนาะ ผีผ่อน จุจุซอยจุ ไม่ใช่ซอยจุ ซอยจุของผีผ่อนพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวอ้วนฝั่งโขงคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวอ้วน มีแนวสิกินเนาะก็คือบ่าวอ้วนไปขึ้นเอาหมากผีผ่อนเนาะ บางบ้านก็เอิ้นว่าหมากผีเพิ่นพี่น้องเนาะกับแจ่ว และบรรยากาศก็อยู่หน้าเนาะมาเลี้ยงงัวมื้อนี้บ่าวอ้วนมีโอกาสได้ คิดอยากกินส้มเนาะ เฮ้ยๆ โอ้โอ้เฮ้ยไล่งัวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ อ่าเธอว่างัวก็อยากกินนำพี่น้องเอ้ยโอ้แจ่วคักบ่คักเนาะ นี่เนาะ ผมพอกับบ่าวอ้วนฝั่งโขงคือเก่าเนาะ แล้วบ่าวอ้วนสิมา กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ กับแจ่วเนาะ เอาใบออกก่อนพี่น้อง โอเค แบบนี้ก็ได้พี่น้อง เนาะ เอาพี่พรเนาะบ้านบ่าวอ้วนเนี่ยเนาะ เนาะเฮ้ย ง่วงก็สิกินน้ำพี่น้องเอ้ย เอาคำแดงแหงมันพี่น้องเอ้ย คำแดงแหงมันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวอ้วนเอาก่อน อืม คักหลายพี่น้องเอ้ย ปัง ลองวะ ให้บรรยากาศพี่น้อง ว่าบ่อ้วนเนาะ อืม เฮ้ยเฮ้ย เอาอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังคัก บรรยากาศก็โอ้คักอีหลีพี่น้องเอ้ย กินพี่พรเนาะ อ่าขอฝากถึงพี่น้องฝั่งไทยเนาะ ที่เป็น เอฟ ซี ครับ ทาง ทางอ่า บ้านพี่น้องก็เอิ้นว่าหมากหยังพี่น้อง บ้านบ่าวอ้วนเอิ้นหมากผีผ่อนเนาะ อืม โอ้คักคัก มันบ่ทันดำพี่น้องเอ้ยมันยังอ่อนอยู่เนาะ แต่ว่าบ่าวอ้วนเอามาบ่หลาย ไว้มันใหญ่ก่อน น้องเอ้ย สุดยอดหลาย มันก็หายสิพี่น้องเอ้ย เฮ้ย พี่ผ่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ไปมันกินก็ได้พี่น้อง นี่เนาะเกี่ยวใบมันเนาะ ใบพริกป่นพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หืม อืม เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ย งัวกับบัวลายเราพี่น้องเอ้ย ประมาณสิบกว่าโตเนาะ สิบกว่าโตเลยงัว ไว้ขาย ขายซื้อรถพี่น้อง สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย ของพี่พรเนาะ คักคัก คำในดำแห้งคักพี่น้องเอ้ยมันสม นี่มันบ่ทันสมปานใดเนาะ ปาโทพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ ตรงหน้าบ่อ้วนเนาะ ตรงเลี้ยงงัวพี่น้อง อืมเฮ้ยเฮ้ย อืม ตะเวนร่างสิโตคู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ขากลายพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย จูจู หัวส้นกันเลยหัว บ้าน เอ่อพวกเจ้าเอิ้นว่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากคอมเมนต์มาเนาะ บ้านบ่วนเอิ้นว่าพี่พร กินพี่พร กินกับแจวพี่น้องเอ้ย กินกับแจว คนก่อนพี่น้องเอ้ย ห้าตอนนิด หืมหืมหืมเฮ้ยเฮ้ย หืม เฮ้ย หืม งัวเห็นเส้นน่ะ อืม เฮ้ย งัวก็อยากเพราะงัวพี่น้องเอ้ย มันสิว่า บ่ว่าเฮ็ดหยังเด้มื้อนี้ นี่ อืม เฮ้ย อย่าอย่าอย่าเฮ้ย เอาคำคักๆพี่น้องเอ้ย เจียวพริก พริกห่าว พริกห่าวเนี่ยพริกดิบน้ำ ปนกัน กับขา กับขากระปู ใส่ลงไปพี่น้อง หยอดน้ำเจียวลงอีกโอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำเจียวหยอดใส่ นวดไปนวดพี่น้อง อืม แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งัวก็อย่าพองัวโอ้ย หญ้าก็บ่กินได้งัวก็ เห็นบ่าวอ้วนมาก็ วนนำบ่าวอ้วน อันนี้นี่นี่พี่น้อง หยอดแจ่วลงอีก อู้ ไม่แก่ เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กินยาเฮ้ย นี่พี่น้องเอง มันขัด แกในมันออก แกในมันออกพี่น้องเอ้ย มันแก่กระเทินพี่น้องเอ้ย คันว่าคนคนกระเทินพี่น้อง งามกับบ่งามขี้ร้ายบ่ขี้ร้าย พอดีกระเทิน คือกันกับพี่พร แก่กับบ่แก่อ่อนกับบ่อ่อน พอดีกินยากพี่น้อง เนาะ พี่พร จุจุซอยจุ ไม่ใช่ซอยจุ ซอยจุของพี่พรพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ ว่าไม่อีกละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าเห็ดเสียนแล้วเหมือน โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย เบิ้งโอ้ยงัวเห็ดเสียนเบาหวานพี่น้องเอ้ย กินกันละแวงมื้อนี้ เนี่ยชาวไร่ชาวสวนพี่น้องเอ้ยอยู่ไปนำธรรมชาติอยู่ไร่อยู่นา พี่น้องเอ้ย บาโทบาคักเลย หนักยังบ่ดี โอ้ หนักยังอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืมเฮ้ย อืมขากระปู อืม ย่างอยู่พี่น้อง นัวหลาย สุดยอด บาดนี้ คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะคำสุดท้ายเนาะ อายุมันคนยืนเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคำสุดท้ายเด้อไปมาเบิ่ง ไปมาเบิ่งคลิปบ่าวอ้วนก็ ให้อายุมันคนยืนเนาะ ให้ได้ ให้ได้แฟนผู้หูสู่ผู้งามเด้อ ไปได้มาเบิ่งคลิปบ่าวอ้วนเนาะ คำสุดท้ายเนาะ เอาจวดๆพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายเด้ อยู่ดีมีแห้งทุกคนพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า อืมถ้าจะให้บ่าวอ้วนเฮ็ดคลิปกับคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ อ๋อ คันว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้องขออภัยนำเนาะ เนาะ คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ถือว่ามาฮอดนี่แจ่วก็เบิดพี่น้องหมากผีผ่อนก็เบิด บ่าวอ้วนก็ขอขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเอ่อทางช่อง YouTube บ่าวอ้วนฝั่งโขง จั่งใดก็ช่วยเป็นกำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อ สนับสนุนบ่าวอ้วนก็ว่าได้เนาะ บ่าวอ้วนก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ ขอขอบใจหลายๆเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้พี่น้อง Goodbye พบกันใหม่ คลิปหน้า